คนดวงเฮงป้าแดงคนดัง ถูกหวยต่อเนื่อง สิบเจ็ด งวด เผยเคล็ดลับ ทำอย่างไร ลุ้นรวยส่งท้ายปี ลุ้นรวยส่งท้ายปี แพทณปภามีอึ้งกับป้าแดงคนดัง ดวงเฮงวัย ห้าสิบหก ปี ถูกหวย สิบเจ็ด งวด มาเปิดตัวเคล็ดลับ ถูกหวยแบบเหลือเชื่อ แบบคนพันเฮง ป้าแดงธนวรรณวัย ห้าสิบหก ปี คนดวงเฮง ที่เคยออกรายการทีวีจนดัง ตอนนี้ไปไหน คนจำได้ ล่าสุดมาเปิดใจกับความเฮงที่ถูกหวยมาแล้ว สิบเจ็ด งวด โดยเผยเคล็ดลับการถูกหวยแต่ละงวด แบบไม่น่าเชื่อ เช่น เห็นน้ำแอร์รถไหลออกมา ก็เห็นเป็นตัวเลข ห้าสาม เลย ลองไปซื้อลอตเตอรี่ถูกหวยซะอย่างนั้น หรือมีงูมาตายให้เห็นเป็นตัวเลขก็ถูกอีก แปดศูนย์ คางคกกระโดดมาร้องหน้าบ้าน จับหงายท้องดูเจอเลข หนึ่งเจ็ด ลองไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูก นกขึ้นพื้นหลังบ้าน เห็นเป็น สี่สาม หรือ น้ำลายหอยทากให้เลข ล้วนนำโชค ถูกลอตเตอรี่มาแล้วนับสิบกว่างวด แถมป้าแดงถ่ายรูปมาให้ดูกันชัดๆกันไปเลย เหลือเชื่อจริงๆกับความดวงเฮงของคนเรา ทำพิธีกรสาวแพทณปภาถึงกับอึ้ง โดยป้าแดงยังบอกว่าได้เงินมาไม่ค่อยได้ใช้ ให้คนโน้นคนนี้ มีคนเดือดร้อนมาขอ ก็ให้เขาไป แต่เราก็ได้มากกว่าที่ให้เขาไปอีก เรียกว่ารอบตัวล้วนเป็นตัวเลข ให้โชคมีดวงได้หมด ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยขอขอบคุณข้อมูลข่าวสาร จากข่าวสด ขอให้ทุกท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ โชคดีมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ